ณงานแข่งขันตำรวจโลกที่จะหาตำรวจที่เก่งที่สุดในปัตตภีก็ได้มีตำรวจจากประเทศอินเดีย อเมริกาและไทยที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย กติกาการตัดสินคือเขาจะปล่อยกระต่ายเข้าไปในป่าและให้ทั้งสามประเทศนี้แข่งกันว่าใครจะหากระต่ายได้เจอก่อนกัน ผ่านไปหลายชั่วโมงตำรวจอินเดียก็เดินออกมาจากป่าแล้วก็พูดว่า อันนี้ไม่ไหวแล้วหาไปหลายชั่วโมงเดินจนปวดน่องหมดแล้วอีนี่ตำรวจอินเดียขอยอมแพ้ หลังจากนั้นไม่นานตำรวจอเมริกาก็เดินออกมาจากป่าแล้วก็พูดว่าแอมหาเป็นชั่วโมงแล้วหายังไงก็หาไม่เจอตำรวจอเมริกาขอยอมแพ้ จากนั้นเพียงครู่เดียวตำรวจไทยก็เดินออกมาจากป่าพร้อมด้วยกับแพะท่าทางสะบักสะบอมตาปูดบวมอยู่ในมือตำรวจก็ยื่นแพะให้กับกรรมการกรรมการก็ตกใจบอกว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่กระต่ายที่เราให้ไปจับมานี่นา พอตำรวจได้ยินดังนั้นก็ต่อยท้องแพะไปทีหนึ่งไอ้แพะมันเจ็บมันก็เลยพูดออกมาว่าผมยอมรับแล้วครับว่าผมเป็นกระต่าย